สวัสดีค่ะดิมที่ปรึกษาการขายอารีมิตร ซูซูกิค่ะ วันนี้เรามีส่งมอบรถ Suzuki Jimny ให้คุณลูกค้าที่กรุงเทพค่ะ แต่ก่อนที่จะไปส่งนะคะดิมขอพาทุกท่านไปชมรถก่อนค่ะ มาดูกันค่ะว่าฟังก์ชันจะเจ๋งแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay ค่ะ ถัดลงมาค่ะจะเป็นแอร์นะคะ ที่เป็นแอร์ออโต้ค่ะ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของปุ่มนะคะ ที่จะสามารถลดกระจกเพิ่มกระจก แล้วก็จะเป็นส่วนในส่วนของ ปรับโหมดตั้งค่านะคะ ออกตัวในทางลาดชัน Hill Hold Control นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะพวงมาลัยของเรานะคะ จะมีในส่วนของปุ่มค่ะควบคุม multifunction นะคะ รวมไปถึงนะคะปุ่ม Cruise Control ค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านท้ายกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะเราจะมีล้ออะไหล่มาให้นะคะ พร้อมล้ออะไหล่ที่มีล้อแม็กมาให้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะสามารถนั่งได้ค่ะ2ที่นั่งหรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นที่เก็บของค่ะ ก็สามารถใส่สัมภาระตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ด้านในกว้างขวางค่ะหลังจากที่ทุกท่านนะคะ ได้ชมตัวรถทั้งภายในและภายนอกค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีที่บ้านคุณลูกค้าเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ส่งมอบรถใหม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ